ป๊าด อุ้ย ป๊าดสวัสดีจ้าทุกคนพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง เมื่อนี้ท่านได้ไปเก็บเห็ดอยู่จ้าพี่น้องเพราะว่าเอารถมาเปลี่ยนล้อเนาะ เพราะว่าเขาหนาหนาวแล้วเขาก็เลยเอารถมาเปลี่ยนเป็นดาล้อรถ winter time เนาะ บ่แม่นหนาร้อนเนาะเขาต้องเปลี่ยนล้อรถเพราะว่า ถนนเขาเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วหลังจากนั้นเขาก็ต้องเปลี่ยนล้อถ้าเกิดว่าเขาบ่เปลี่ยน มันก็สิอันตรายแหละอีกอย่างหนึ่งคันตำรวจดักเขาก็เสียเงินอีกจ้ะแล้วก็ตอนมาได้อจ้ะพี่น้องตอนแรกสาวแหล่ว่าจะไปเก็บเห็ดป่าหมู่บ้านนี่เนาะป่าติดบ้านบัดนี้ตอนมาสาวแหล่เห็นเห็ดอยู่ข้างข้างทางเนาะพี่น้องสาวแหล่ว่าเห็ดเอ่อมันปูดำคาสมละสาวแหล่เลยว่าคันเปลี่ยนล้อรถเสร็จขากลับสิลองให้เราแวะ อ่าจอดข้างทางเพราะว่าสาวแหล่สิเข้าไปเช็คเบิ่งเนาะว่าเห็ดแม่นเห็ดเอ่อมันปูดำคาสมบ่แต่ว่าสาวแหล่ว่าแม่นละจ้ะพี่น้อง โอ้แดดส่อง <laughs> ตอนนี้ก็ เปลี่ยนล้อรถเสร็จแล้วจ้ะก็เลยพากันแวะมาเบิ่งอ่าหม่องที่ จะเอา แม่ของวิดาแม่ย่าเนาะจ้ะมาฝังมื้ออื่นเนาะเฮ็ดพิธีมื้ออื่นก็เลยพากันมาเบิ่ง เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันทำพิธีการ เอ่อฝังศพเพิ่นเนาะพี่น้อง เบิ่งวิวไปนำจ้ะพี่น้องหลังจากนั้น ไปเบิ่งป่าเห็ดกัน เอลิน่า
ฮะ
สวัสดีค่ะหรือยังลูก
อินากา
ยกมือไหว้นะ
อินากา
อืมสวัสดีครับ
Kan jeg huske den? Kan jeg huske den?
ปะเก็บเห็ดกัน
Jeg så.
ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สาวแหล่เห็น อยู่ฝั่งนี่จ้ะพี่น้อง ฝั่งอ่าซ้ายมือแต่ว่าหาหม่องจอดรถก็จ้ะพี่น้อง เนี่ยมีหม่องจอดรถนำเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสาวแหล่ตาลายบ่ ต้องไปเช็คเบิ่ง สาวแหล่ สิย่างไปเบิ่งไหนจ้ะพี่น้องย่างไปปากป่านั่นเปลี่ยนรองเท้ากัน ย่างเข้ามาข้างในจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาสิมีหม่องทางย่างเนาะ คันแม่นเห็ดมันปูดำคาสมอีหลีคันสาวแหล่บ่ตาลายก็สิ ได้เก็บแค่ชั่วโมงเดียวจ้ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้สี่โมงแลงแล้วเนาะแล้วมันหนาวนำ โอ้มีแต่น้ำ หาทางย่างใหม่กันพี่น้อง โอ้ยหนาวพี่น้อง หนาวหนาวหนาว สาวแหล่ ย่างข้ามมาแล้วมาเบิ่งจ้ะว่าสาวแหล่ตาลายบ่โอ้ยตาบ่ลายจ้ะพี่น้องเห็ดอีหลี หลายนำจ้ะ แต่ว่าหนาว สายตายังใส่ได้อยู่ เพราะว่า ขับรถผ่านนี่เนาะเนี่ยขับรถผ่านนี่ตอนที่จะไปเปลี่ยนอ่ายางรถนะจ๊ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยเลี้ยวหันมาข้างทางพอดี หาเบิ่งดอกใหญ่จ้ะพี่ทางพี่ดอกใหญ่อยู่ เพราะว่าสัวสิ เปลี่ยนยางรถสัวสิเฮ็ดอิหยังแล้วเนาะพี่น้อง มันก็ค่ำพอดี ก็ ได้ว่าสิไป ป่า ข้างบ้านหมู่บ้านนี่ ติดเฮียน เลยว่ามื้ออื่นแล้วธุระงานศพ แม่วิดาแม่ย่าก่อนค่อยสิไป เก็บ สายตายังใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย หนาว ป้าดพี่น้องแห่งยางมากข้างในแห่งหลายคัก อุ้ยอักลักเลย นี่แหละจ้าพี่น้อง เขาเจ้าว่าสายตาหากิน นั่งเทิงรถขี่รถไกลก็เห็น ยาวเลยจ้ะ หาซุ่มที่มันเป็นเป็นก้อนไปว่า ป้าป้าจังนั้นฟ้าวเก็บเป็นหยังคือว่าหนาวก็สิว่า คือว่าสาวแหล่ย่างหาซุ่มที่อยู่เป็นกอเป็นเงาพี่น้อง แล้วก็ดอกใหญ่ๆค่อยเก็บได้ไฟ อื้อ กำบ่สิรถ เกือบเบิดกอ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเก็บเห็ดโดนแล้ว แต่ว่าขาขาเขาจะสั่น ป๊าดหลายโพดโพดเลยบัดนี้ดิ จับยุมหัวพี่น้อง อื้อกว่านี่ไหม สาวแหล่สิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง หนาว เก็บถุงเดียวพอ เต็มถุงแล้ว เสียอย่างเดียวเขาหลายก็จริงแต่ว่าดอกเขาบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้อง อืม อันนี้ดอกใหญ่เลย โอ้ เลือกดอกใหญ่ หนาว ไปพี่น้องกลับบ้านกูล้นมาไหมหนาว อักลากเลยอักลากเลย ข้างในเนี่ยก็แม่นด้วยจ้ะข้างในเนี่ย มีแต่เห็ด นี่ดอกดอก จุ่มนี่ก็ดอกงาม โอ้ย พาพี่น้องเสียดายเห็ดย่างออกจากป่าอีกแล้ว แต่ว่าเห็ดชนิดนี้ เอฟ ซี ถามซะแล้วว่าเก็บได้โดนบ่ เก็บได้จนฮอดหิมะตกจ้ะว่าแต่เฮา สิทนหนาวได้บ่ มุงซุ่มนี่เขาถือกน้ำฝนคักโพดนะพี่น้อง สีเขาก็เลยเป็นจั่งซี้ เขาก็ได้เลือกเอาแหละ พูดพี่น้องอักลาก กลับบ้านของแท้แล้ว กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ย่างไปหารถกันพี่น้องเต็มถุงแล้ววัดอีหยังน่ะ ปาดพี่น้อง อันนี้เก็บไปได้แล้วจ้ะเต็มปาด ปาด อุ้ย ปาด อดซ่อนก่อนกลับบ้าน ปืด อุ้ย โพดโพดแท้ เป็นแพ้เลย พี่น้องมาสอนน้ำสาวแหล่เนี่ย โอ้ยผู้ใดเอา ปานเอาเม็ดมาหว่านไว้รถ ปะเมียบ้านเฮา เอิ้ดพี่น้องเฮ็ด ปานว่าเฮาเอาเม็ดไปหว่านไว้เนาะพี่น้อง เต็มเลยแต่ว่าสาวแหล่เก็บต่อบ่ได้แล้วเพราะว่าหนาวขากะก้าวบ่ออกข้างกระไตกะสั่นเพราะว่าตอนนี้ ห้าโมงแลงจ้ะเดี๋ยวสาวแหล่หันกล้องให้เบิ่งเนาะถึงจะมีแดดออกหน่อยๆแต่ว่าหนาวเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้สององศานึงเนาะ สาวแหล่หันกล้องให้เบิ่ง นี่จ้ะ สิห้าโมงแลงเนี่ยโอ้ยหนาวแห้งเห็ดก็หลาย มื้อรุ่นค่อยมาใหม่พี่น้อง